สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาตัวหนึ่งนะฮะเป็นส่วนเสริมของ NVDA ชื่อว่า Synth Settings Ring Selector ครับ แหล่งข้อมูลเราก็มาจากไฟล์ readme ของตัว add-on นี้เลย เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไง แล้วมีประโยชน์กับผู้ใช้ NVDA จริง ๆ แค่ไหน
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ หัวข้อวันนี้น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ NVDA เป็นประจำ อาจจะเคยเจอปัญหาการต้องกดคีย์ลัดวนๆไปในการตั้งค่าเสียงสังเคราะห์หรือ Synth Settings นะคะ
ใช่ใช่ครับ บางทีมันมีหลายค่ามากเลยนะ ทั้งความเร็วระดับเสียง เสียงตัวเสียงที่ใช้
อืม บางค่าเราก็ไม่ค่อยได้ปรับบ่อยๆ ใช่ไหมคะ มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเยอะไปหรือเปล่า
นั่นสิครับ แล้วส่วนเสริมตัวนี้ Synth Settings Ring Selector มันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดนึงว่า NVDA เนี่ยค่ะ เขามีสิ่งที่เรียกว่าวงแหวนการตั้งค่าเสียง หรือ Synth Settings Ring อยู่แล้ว มันเป็นเหมือนทางลัดให้เรากดคีย์เดิมซ้ำๆ เพื่อวนเปลี่ยนค่าเสียงพูดต่างๆ ได้เร็วๆ
อ๋อ ที่กด NVDA plus Control plus ลูกศรซ้ายขวา แล้วก็ปรับด้วยลูกศรขึ้นลงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ปัญหาคือค่าเริ่มต้นที่ NVDA ให้มา มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยแตะเลย ทำให้บางทีก็เสียเวลาวนหาสิ่งที่เราอยากปรับจริง ๆ นะคะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเมนูมันยาวไปหน่อย ทั้งที่เราใช้จริงอยู่ไม่กี่อัน
ค่ะ ส่วนเสริม Synth Settings Ring Selector นี่แหละค่ะ เข้ามาแก้ตรงจุดนี้เลย หลักการเขาเรียบง่าย แต่มีประโยชน์มากคือ มันเปิดให้ผู้ใช้เลือกเองได้เลยค่ะ ว่าอยากจะให้มีค่าอะไรบ้างโผล่ขึ้นมาในวงแหวนนี้
อ๋อ คือเรา customize ได้เองเลย
ใช่ค่ะ สมมุติเราใช้บ่อยๆ แค่ ความเร็ว rate กับระดับเสียง volume เราก็ติ๊กเลือกแค่ 2 อันนี้ พวกค่าอื่นๆ อย่างภาษา หรือทำนองเสียง ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ก็ต้องเลือก มันก็จะถูกซ่อนไปเลยค่ะ
โห ดีจังครับ แสดงว่าต่อไปเวลาเรากดวน มันก็จะเจอเฉพาะค่าที่เราเลือกไว้
ถูกต้องค่ะ ทำให้เข้าถึงสิ่งที่เราต้องการปรับได้เร็วขึ้นมากๆ ลดขั้นตอนวุ่นวายไปได้เยอะเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องสะดวกนะคะ แต่มันคือการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยตรงเลย
จริงด้วยครับ โดยเฉพาะกับโปรแกรมอ่านหน้าจอ ที่เราต้องใช้มันตลอดเวลา การลดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปได้นี่สำคัญมาก
ลดภาระสมองด้วยค่ะ ไม่ต้องมานั่งจำว่าต้องกดผ่านอะไรบ้าง หรือวนหากี่ครั้งกว่าจะเจอ
ฟังดูมีประโยชน์มากเลยครับ แล้วถ้า ผู้ใช้ NVDA ท่านไหนสนใจอยากลองใช้บ้างนี่ การตั้งค่ามันยากไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกต้องเช็คเวอร์ชัน NVDA ก่อนนะคะ ต้องเป็น 2019.2 หรือใหม่กว่า
ครับผม
พอติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้เข้าไปแล้วก็ไปที่เมนู NVDA ปกติเลยค่ะ เลือก Preferences แล้วก็ Settings ในหน้าต่าง Settings ก็มองหาหัวข้อ Synth Ring Setting Selector ค่ะ จะมีรายการตั้งค่าต่างๆ มาให้เราติ๊กเลือกเลยค่ะ
มีอะไรให้เลือกบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็มีค่าพื้นฐานครบเลยค่ะ เช่น ภาษา เสียง รูปแบบเสียงความเร็ว ตัวเร่งความเร็ว ระดับเสียง ทำนองเสียงอะไรพวกนี้ค่ะ ค่าเริ่มต้นที่เขาตั้งมาให้ก็ค่อนข้างดีนะคะ ครอบคลุมที่ใช้บ่อยๆ แต่เราก็ปรับเข้าปรับออกได้ตามสบายเลย
เยี่ยมเลยครับ ปรับแต่งได้ละเอียดดี และมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับสำหรับตัวนี้
มีอีก 2 อย่างที่ส่วนตัวคิดว่าเขาออกแบบมาดีมากค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันบันทึกการตั้งค่าวงแหวนนี้ แยกตามโปรไฟล์การใช้งาน NVDA ได้ด้วย
อ๋อ หมายความว่าถ้าเรามีโปรไฟล์สำหรับอ่านหนังสือ กับโปรไฟล์สำหรับเขียนโปรแกรม เราตั้งค่าวงแหวนให้ต่างกันได้
ใช่เลยค่ะ เช่น โปรไฟล์อ่านอาจจะอยากปรับแค่ความเร็วกับระดับเสียง แต่โปรไฟล์เขียนโค้ดอาจจะอยากเปลี่ยนเสียงหรือรูปแบบเสียงด้วย เราก็ตั้งค่าวงแหวนของแต่ละโปรไฟล์ให้ไม่เหมือนกัน พอเราสลับโปรไฟล์ปุ๊บ วงแหวนการตั้งค่าก็จะเปลี่ยนตามที่เราเซตไว้ให้เหมาะกับงานนั้นๆ อัตโนมัติเลยค่ะ
โห อันนี้ฉลาดมากครับ ทำให้การใช้งานมันยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย
ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองคือความฉลาดของหน้าต่างตั้งค่าเองค่ะ หน้าต่างตั้งค่าเนี่ยมันจะแสดงเฉพาะตัวเลือกที่ตัวสังเคราะห์เสียงหรือ synthesizer ที่เราใช้อยู่ตอนนั้นรองรับเท่านั้น
หมายความว่ายังไงครับ
คือสมมุติว่าเราใช้ voice engine ตัวหนึ่งที่มันปรับทำนองเสียงหรือ pitch ไม่ได้อะนะคะ ในหน้าต่างตั้งค่าของส่วนเสริมนี้ ตัวเลือก pitch ก็จะไม่แสดงขึ้นมาให้เราติ๊กเลยค่ะ มันจะซ่อนไปเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันรู้ว่า synth ตัวนี้ทำอะไรได้หรือไม่ได้บ้าง แล้วก็แสดงเฉพาะอันที่ทำได้จริง
ใช่ค่ะ ป้องกันความสับสนไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าทำไมติ๊กแล้วปรับไม่ได้ อันนี้แสดงว่าคนพัฒนาเขาใส่ใจรายละเอียดจริง ๆ ค่ะ
น่าทึ่งมากครับ ทั้งปรับตามโปรไฟล์ได้ ทั้งกรองตามความสามารถ synth ได้ รู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่คิดมาเพื่อผู้ใช้มาก ๆ เลย แล้วใครเป็นคนพัฒนาครับตัวนี้
ส่วนเสริมนี้พัฒนาโดยคุณเดวิด CM ค่ะ แล้วเขาก็เผยแพร่เป็นแบบ Open Source ด้วยสัญญาอนุญาต GNU GPL
อ๋อ เป็น Open Source ด้วย ดีเลยครับ
ค่ะ หมายความว่าโค้ดเปิดให้ทุกคนเอาไปดู เอาไปใช้ ไปพัฒนาต่อได้เลย เป็นจริงๆฟอนของชุมชนจริง ๆ ถ้าใครใช้แล้วชอบอยากสนับสนุน ก็มีช่องทางบริจาคให้คุณเดวิดทั้ง PayPal Ko-fi หรือแม้แต่คริปโตค่ะ หรือถ้าเจอปัญหาอยากเสนอแนะ ก็แจ้งไปทางอีเมล หรือเปิด issue บน GitHub ของเขาได้เลย
แสดงว่าเป็นการพัฒนาที่เปิดกว้างรับฟังผู้ใช้จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วเจ้าส่วนเสริม Synth Settings Ring Selector นี่ถึงจะดูเป็นเครื่องมือเล็ก ๆ นะครับ แต่มันช่วยให้ผู้ใช้ NVDA ปรับแต่งประสบการณ์การฟังให้เข้ากับตัวเองได้ดีขึ้นมากจริง ๆ ทำให้ใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอได้มีประสิทธิภาพขึ้น ลื่นไหลขึ้น ไม่ต้องหงุดหงิดวนหาค่าที่ไม่ใช้บ่อยๆ อีก
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนได้เครื่องมือที่มันเข้ามือเรามากขึ้นจริงๆ
ครับผม
แล้วมันก็น่าคิดต่อนะคะว่าเอหลักการปรับแต่งส่วนติดต่อผู้ใช้แบบนี้นอกจากการตั้งค่าเสียงแล้วเนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับเครื่องมือช่วยเหลืออื่น ๆ หรือแม้กับโปรแกรมทั่วไปได้ยังไงอีกบ้าง ให้มันตอบโจทย์ความต้องการหรือสไตล์การทำงานของแต่ละคนได้ดีขึ้น
นั่นสินะครับ บางทีการปรับแต่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป
อาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในการใช้งานประจำวันได้เลยนะคะ